สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋านะคะ น้ำมะพร้าวค่ะ น้ำมะพร้าวแท้ๆเลยนะคะย่าจ๋าขอร้านขนมร้านที่ป้าแกขายขนมหวานนะคะแกทำพวกขนมใส่ไส้ขนมทุกอย่างค่ะ ที่ใช้มะพร้าวอันนี้4 วันค่ะ น้ำมะพร้าว4 วันเอาถังมาใส่อย่างนี้นะคะแล้วย่าจ๋าก็เอาจักรยานมาใส่เอา บ้านแกอยู่ตรงนู้นนะคะถังสีเขียวที่ย่าจ๋าเอาไปวางไว้เปลี่ยนเอาถังนี้มานะคะย่าจ๋าจะไปขยายน้ำหมักปลาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าย่าจ๋าจะขยายยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะย่าจ๋าขอตัวกลับบ้านก่อน เพราะว่า <laughs> มันกลัวหกค่ะย่าจ๋าต้องค่อยๆไปมากเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ ตอนวิธีที่ย่าจ๋าขยายน้ำหมักปลาค่ะ น้ำมะพร้าวเทียมค่ะ เอ้ยไม่ใช่ น้ำมะพร้าวแท้ค่ะย่าจ๋าพูดผิด เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวค่อยมาติดตามเวลาย่าจ๋าขยายน้ำมะพร้าวนะขยายน้ำหมักปลาด้วยน้ำมะพร้าวนะคะ ที่จริงย่าจ๋าขยายไปแล้วแหละ แต่มันนานแล้ว ก็ย่าจ๋าก็จะมาขยายใหม่ คือมันนานเป็นปี เป็นปีแล้วค่ะ ที่ย่าจ๋าขยายตั้งแต่ย่าจ๋ายังไม่ออกจากงานมา เป็นปี2 ปีแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นการปลุกจุลินทรีย์ให้เขาตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งคือ เอาน้ำมะพร้าวไปใส่ แล้วก็เติมพวกน้ำตาลใส่ลงไปใหม่ อาจจะไม่เติมน้ำตาลก็ได้ค่ะ เพราะความหวานในน้ำมะพร้าวมันมีอยู่แล้ว อันนี้ย่าจ๋าก็มาขอเขานะคะ ก็อุดหนุนซื้อขนมแกแล้วก็มาขอน้ำมะพร้าวแกไป ได้2-3 วันมาเอาทีมาเอาน้ำมะพร้าวทีนะคะ เพราะว่าแกก็ทิ้งเนาะแล้วเราก็อุดหนุนซื้อขนมกับแกก็ช่วยๆกันค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็พามาดูน้ำมะพร้าวที่ย่าจ๋า มาขอกับแม่ค้าขายขนมหวานมานะคะย่าจ๋าไม่อยากทำน้ำมะพร้าวเทียมค่ะ คือ มันต้องซื้อลำเนาะ ย่าจ๋าก็ไม่มีลำไม่มีอะไรต้องไปซื้อมันแพงค่ะ ลำหนึ่งกิโลละ25 บาทค่ะที่สวนจตุจักรย่าจ๋าเลยไม่เอาดีกว่า ลงทุนลงแรงปั่นจักรยานมาแล้วขอน้ำมะพร้าวแกแกบอกว่าแกทิ้งเสียดายเหมือนกันก็เลยแบบว่าไม่ได้ทำประโยชน์ย่าจ๋าก็เลยบอกขอมาทำประโยชน์หนูขอมาทำปุ๋ย แกบอกมาเอาเลยเอาถังมาใส่ไว้แต่เกรงใจแกเหมือนกันนะคะแกคนแก่ค่ะ อายุ60 65 68แล้วค่ะ ประมาณนั้น ก็เลยบอกว่าย่าจ๋าก็มาเอาน้ำมะพร้าว อันนี้ยังไม่มีกลิ่นบูดนะคะ มันก็คงจะบูดบ้างแหละค่ะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้ได้ แต่ย่าจ๋าจะพยายามไปให้เบาที่สุดนะคะ จักรยานย่าจ๋าจ้ะย่าจ๋าไม่ได้เอารถใหญ่เข้ามาเอาถึงเอารถใหญ่ย่าจ๋าก็ต้องประคองถังให้มันดีๆค่ะ วันนี้มัน4 วันมันเลยเยอะค่ะ ที่จริงอ่ะ2 วันย่าจ๋ามาเอาทีก็จะได้ประมาณครึ่งถัง แต่ย่าจ๋าไม่ว่างนะคะเมื่อวานทำฝนถ้าจะตกก็ไม่ได้มาเอานะคะ ถ้าสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าก็พามาดูน้ำมะพร้าว แท้ๆเลยนะคะ แต่อาจจะเป็นมะพร้าวทึบๆมะพร้าวค่อนไปทางแก่นะคะ เพราะว่าแกใช้ทำกะทิทำขนมใส่ไส้ทำอะไรพวกนี้นะคะ ค่ะ พามาดูน้ำมะพร้าวนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าใครอยู่ใกล้ตลาดหรืออยู่ใกล้ร้านขนมหวานก็ไปขอมาทำขยายน้ำหมักปลาได้นะคะ เพราะว่าดีมากเลยค่ะน้ำมะพร้าวนี่เป็นมีสารที่ดีเยอะย่าจ๋ายังจำได้ไม่หมดนะคะ ค่ะ ก็ลองหามาทำขยายกันดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ